ปะล่ะ
แอลไวป่ะหรือว่าไง
ไป
ไปดิ <coughs> กลับไปยาวนะ
ไอ้ผมแฟดดักก่อนนะแล้วค่อยค่อยวิ่ง โอเคป่ะ
ระวังสไนกันด้วยนะ
เออ
L L ต้องถือปืนนะพี่รูดมันเลยระเบิดไม่ทันแดก
เออเออเออ
ระวังสไนกันด้วยนะ ไม่ต้องย่องแล้วเฟรม
ไปเลย
ขึ้นไปแล้ว
มีครับมี
แล้วลากอ่ะ
อีกก็นายอยู่ที่วางเอครับ
มุมยาวนะมุมยาว
หลบดินน
มีมีมี
ที่วางเอมี
มุมยาว
ที่วางเอ
ที่ว่างเอ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อยู่ไหนอีก
ข้างล่างตัวหนึ่งครับ
มันเกิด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 มาเหลือสิบเก้า
วางระเบิดเลย
เต้นอยู่ตรงเกิดมันอะ
วางได้เปล่าวางได้เปล่า ไปยาวนะ
อยู่ขวามืออะตรงเกิดขวามือ
ไอ้นนท์เมื่อกี้ไม่ลงไปบวกวะ
ฮะ เจ๊ดูอ่ะ
เกิด L ตัวนึง
แอลแอลตัวหนึ่งแอลตัวหนึ่ง
นะ
เกิดขวาเกิด
แล้วเจ๊นะ
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมอย่าบวกอย่า
ขวา
ให้
บวกช่วยช่วยเพื่อน
พี่เอกตายสองคน
ช่วยเพื่อนดิไอ้นนท์ช่วย
ช่วยเพื่อน
เฟรม
เพื่อนหน่อยที่วางเอ
เฟรมยิง
เฟรมยิงนี่
ล่างมาล่างมาเกิดมา
ล่างมา
อู้เจ็บเจ็บเจ็บเหลือห้าสองข้างบนอ่ะ
บน
ข้างบน
ข้างบน
ที่วางที่วาง
ไอ้เฟรม
บนที่วาง
ที่วาง ที่วาง
เสร็จเฟรมเสร็จเฟรมแล้วอย่างงี้
ใจเย็น
ห้า
โอ้ยเสีย
กัน
สองเต้นอยู่กล่องที่วาง
พี่การล่ะ เป็นแปดเอ็ดดีกว่า
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะ มันไม่โดนน่ะโอ้กระตกกระตกทำไมตก
อุ้ยหัวลั่นนะพี่การ
เอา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 
ทันแล้ว
ล่าเว้ยมันล่า
เพื่อมีแก้ไว
ไอ้ได้พี่การให้ได้
พกเลยการ์ดพก
โอ้ย
โอ้ย
โอเค
เฟรมเรทตก
เขาไม่มีไม่มีเฮียอะไร <laughs> บอกเลยพูดเลยไม่มีเฮียอะไรเลยตัวเกิร์ลเฟนเนี่ยเขามีฝีมือ
เอาไง
ใช้ฝีมือล้วนๆครับไปเหมือนเดิมครับ
ใช่
รับเลย
โอธิดา ที่เดิม
ไหนใครบอกกาตาเป๊ะๆนะ <laughs> ยิงไม่โดนเลย
ทำแกล้ง
มีครับมีมีมี
ไอ้ผมปาแฟดไปก่อนนะโอ้ไม่ทันแล้ววิ่งเร็วเกิน
บนพี่
ไปเฟรม ยาวมีนะยาวมี
อยู่มะพร้าวแน่เลย
ยาวโอ้โหหมดเลย
เอ้ย L L L
เออเนียนเนียนพี่เออแม่งเจอโคม่าเก็บสามอีก
เออ
<laughs> ผมเอาหมด
เกิดล่างล่างเกิด
<laughs> ผมเอารุ่นหมดเลย
เป็นใจเย็นเป็นใจเย็นเกิด
ข้างล่าง
เกิดเกิด
เกิดเกิด
ใครวะ
อุ้ยเฮียลืมดูไอสัตว์เลยยี่ห้ายี่ยี่หกยี่
โอ้ยเอ็มอะไรอ่ะ
เหลือยี่สิบหกยี่สิบหก
หกยี่หก ยี่หกเฟมเฟม
ยี่หกบวกไงดิ
นั่นแหละ
เออ ใครตบมือวะแม่เป็นกะหรี่เหรอ
อ่ะ <laughs> ผมเองเฮีย ไปไหนไปไหน
เอาไง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
นี่ รับที่ตาย
เฮ้ยซ้ำบ่อยๆไม่ดีนะ ขึ้น L ให้หมดเลยดีกว่า
กัน มันกันเรายากเจ๊เราถือปืนขึ้นไปรูดมันเลยกดค้างมันเลย
อย่าไม่เห็น
ระวัง L ล่อระเบิดก่อนไหม
ขึ้นไปเลยนนท์เดี๋ยวไม่ต้องยึกยักนะ
มีนะระวังที่วางด้วยนะ มะพร้าวก็น่ากลัว
ระวังเนียนนะระวังเนียน
มะพร้าวไม่เห็น
ข่าวบอกให้ไปบีหมดนั่นเปล่า
โอ้โหอยู่ที่วางสี่ตัว
ที่วางเอสามสี่ตัวเลย
ที่วางสี่ตัว
ที่วางเอที่วางเอ
ที่วางหนึ่งกล่องสุดท้ายตัวหนึ่ง
โยก
กล่องท้ายสุดเอตัว
เฟรมเฟรมถอยเฟรมถอยมาดูหลังปะเฟรม
โยกได้ไหม
เฮ้ยเหี้ย
บอกแล้วมันดักเอหมดตรงนี้
กันมันกันที่วางมันดูดันยาว
โอ้ปิ้งมาอีก อย่าเพิ่งมา
มาลัดหลังมา
หลังมาหนึ่งครับหลังมาหนึ่งก็ โอเค
หน้ามาครับ มาทางหลัง บานแน่ครับ
การเก็บกลเปล่า ทันเปล่า
โชโฮต้องโชโฮ
เออ เยี่ยมตัวใจเย็น
นี่ เงียน <laughs> อะไรพี่เงียน
เงียบเงียบเงียบนน
ไปเรื่องไปเรื่อง
ครับ
ยาวมา
ได้อยู่ครับ
ไปแล้วเต้นก่อน
ย้อน L ได้ไหมการ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเลือดเต็มก่อน
มาหลังนะ
โอ้ปิงมาร้อยเอ้ยเพิ่งมา
เป็นร้อยกว่าเลย
โอ้ โคตรโคตรตะละปิง ลดลดลดเร็วลดเร็ว
ไม่มีเสียงเกิดเลย โอ้ปิงมา
ครับ เดี๋ยว
L มาแล้ว
ตอนนี้
L มา L มานะการ์ด
ว่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวประสาน ก็ได้ครับ
เยี่ยม
เออ
ปิงมา
เอาบีบ้างไหมมันกัน
ลงกลางไหมลงกลางกลางก็ดี
กลางกลางดีกว่ากลางดีกว่า
ปะ
กลางแล้วโยกไปกว่าเพราะมันดักเอเยอะเลยทีนี้
ไอ้คนตะกี้น่าจะผู้หญิงเล่นน่ะ
อีโฟ
ครับ
เล่นไม่ค่อยเป็น โอ้ทีมนี้เขาเล่นไม่ค่อยเป็นกันเยอะเลยอ่ะ
ครับครับ
ไปไหนไปไหน
กลางนี่แหละไปเลย
กลางไง
กลางเลย
ออกไปเลยนนท์
ไปดิ
โอ
อย่ายึกยัก้ดิ
แฟลต
กลางโยกบีเหรอ
บอกแต่ชื่อจริงมาก็ได้ครับนามสกุลไม่ต้องจำได้
เฟรมโมตังเมาส์
บีบีว่างบีว่างบีว่าง
ครับอรัญญา
โคตรว่างอ่ะพี่
วางระเบิดดิบีหล่นแล้วว่าจะขึ้นทำไมนนท์ข้าง
นอนนอนนอน
อาริยา
บน
อ่าได้เกิดมาครับได้เกิดมา
ยาเจริญทรัพย์
นนท์วางระเบิดนนท์
มองมาขวามือ
ได้เกิดมาได้เกิดมาได้เกิดมาสี่เลยอะ
ดูหัว เออ
ไอ้สามสาม อยู่หน้าประตูครับหน้าประตูมาแล้ว
ครับ
โอ้ตะกี้ใครไม่วาง
ครับ
มองไอ้เพรม
ลงปัก
หน้าประตูมีนะเฟรม
โอ้ย
อ่าเต้นเต้นไอ้มองครับมองมอง
โอเค
มองมา
มีส่วนคนที่มาเรียนบาง
อ้าวกลับเฮ้ย
เออ
เออ
โหยังไง
ครับตั้งแต่ตั้งแต่ลงทะเบียนยังไม่ได้มาโรงเรียนเลย
อืมไอ้เหี้ย
เอาไหนเอา
เฟรม
เฟรม
ไหนเอาไหน
ลงทะเบียนไปยาวไปยาวไปยาวแล้ว
เอ้ยแชทถึงไม่คุย โอ้
ครับ
ถ้ามันยิงไม่โดนเนี่ย
ยาวต้องดันมาระเบิดที่วางให้หน่อย
งงมากเลยนะหมายิงไม่โดน
ซีคอนไม่มีคนเลยอะ
ครับ
เป็นโมนะเนี่ย
ไปสิ
ระวังมันบุกนะเอ็มถือระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวพี่
ไปไปไป
โอ้
อยู่ไหนครับ ไอ้นู่นที่วางที่วาง
ที่วางเอสองตัวสามตัวสามตัว
ที่วาง เอ สองกล่องสุดท้ายตัวนึง
โอ้ย เจ็บมาก
L มี L มี L มี L มีเอ็มถอย
เดี๋ยว ข้างล่างกับวาง
โอ้ยโดนอีก
ข้างล่างกับในลึกอ่ะ ยาวไม่ดันให้เลยที่หายแล้ว
ได้อยู่ครับได้เป็นบางครั้ง
ดูหลังเลยดูหลังหน่อยดูหลังหน่อย
เฟรมดูหลังหน่อยเฟรม
ทุกคนเพราะว่า
เฟรม
บ้านอยู่ไกลครับ
เอ็มคุยอะไรวะน่ะ
เฟรม
ครับครับ
ยาวมา
หลังมาหรือเปล่าอ๋อหลังได้แล้ว
ครับ
มึงก็ครับกับใครที่อ่ะมึงก็ดูให้ก็ครับครับ
พี่พี่ก็พูดตกใจยาวมาก
ครับ ครับ
คุยอ่ะ
อืมหยุดคุยก่อนนะไอ้เฟรม
หาย
ระเบิดตก L นะ
ไงดีอ่ะเฮ้ยมีปืนหล่นด้วยอ้าวอ้าวไม่มีสักปืนเลยทีนี้
โอ๊กไปไหนแล้ววะ
ไปไหนดีนนท์
อะไรก็ได้ครับโรเจอร์ด้วย
อยู่ไหน
อยู่นี้
ไป วิ่ง L ไป
เอเหรอครับ
เหลือการ์ดไก่นนท์เหรอ
ตก L เลยก็ได้นนท์
ไปไหนพี่กัส
โอ้เรื่องกระทรวง
L ไป
L เหรอโอเค
มันอยู่มันอยู่มันกันในเกิดมันตัวหนึ่งอะ
ระวังนะระวังนะอันเนี้ย
ใช่แบบเจนะมาแอบอยู่ตรงเนี้ย
รัวไปรอบหนึ่ง แล้วรอบ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเหลือยี่ยี่ห้ายี่ห้าสองตัว L สอง L สาม L สามแล้วมากัน L สามแล้วมีถอยไปหนึ่งแล้วกัน L ถอยไปเต้นตรงกล่องอ่ะ
เข้าระเบิดไปแล้วแหละ
พี่พี่กัสย่องไปยาวได้ไหม ยาวเลย
เหมือนยาวมาไหม
มันแต่มันดัก L นะพี่
อ๋ออยู่ เอ๋อยู่ไหนเอ่ย นี่เปล่า
เฮ้ยหลุดเหรออ๋อนึกว่าหลุด
โอ้ย
โอ้ยนิดเดียว
แม่นนะแม่นนะ
ไปไปไป L แล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง B สามอ่ะพี่ปะ B สามและ
ไปเลยไป
L สองอ่ะมันไม่กัน B กันอ่ะ
ไปเลย
ไม่ดี
จะดีเหรอวิ่ง L เลยดีกว่าวิ่ง L ออกกลางมา
เออได้ได้
ลองสไนด์ด้วยนะ เผื่อมีสไนด์
ปาแฟดกันนะ
มีนะมีไหม
กลางมีกลางมีว่ะ
มีครับกลางมีกลางมี
ไปบีเลยไหมไปดิบีเลย จัดบีเลย
ซ้ำนะตามมาซ้ำ
งามหน่อย
โอ้ปิงมาสอง
ให้หน่อย
เออเฟรม
ร้อย
เปิดข้าง
ซ้ำด้วย แม็กซ้ำด้วย
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ซ้ำซ้ำโอเค
สวย ระวังระเบิดแล้วนะ
กลางกลาง กลางกลางมีกลางมี
โอเคโอเค โอเค
โอ้ปิงมา
รู้รู้
วางกลางแล้วนะ
วิ่งมาแล้วพี่
ปูนปูนปูนขึ้นปูน
ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายดิกดถ่ายดิ
ถ่ายพี่แม็กถ่ายดิ กดปริ้นดิพี่
ไอ้เหี้ยกู
พี่อย่าถ่ายเลย
เอามาให้กูถ่ายอีก
เอากดเลยเร็ว
โอ้ไม่ทันทันไหมเนี่ย
ไม่ถ่ายกันหน่อยเหรอครับลงเฟซก็ได้เดี๋ยวให้ต่อเอาไปลง
ห้าหนึ่ง
ของการ์ดถ่ายวิดีโออยู่
มา L สองกันยาวไว้ก่อน
นนไปดูบีนนนนดูบีดีกว่านน
โอเคผมบีชอบ ชอบบี
ถ้าปิงไม่มา
ยาวมาแล้วบอกเลยนะ
เออเฟรมมึงอะดูยาวไว้
ที่วิ่งไม่ได้
มึงอย่าดูตรงนี้สิ
ดูข้างบนเป็นดูข้างบนดูข้างบน
โอ้ปิง L มีครับ L มี
เอ็ม
L มี L มี
วิ่งช้าอย่างวะมึงอะ
เปล่าบอกผมเพิ่งเกิดเลยดิ
L มี L มี L มี
ไอ้ปลาแฟดวะ
โอ้กัดปิงมา
ผมผมผม
อ้าวตายเลยทีเดียว
โอเค
ร้อยเลย
ไม่มีนะ
โอ้แป๊บนึง L มีอีก L มีอีก L มีอีก
โอเคเอ็มเอ็มเตรียมลูกคนละทางกูนะ
ดักทิ้งบ้างนะ ยาวมาบอกนะเว้ยเฟรม
อ่ากัดปิงมา เดี๋ยวต้องไปบอกข้างบนก่อนนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
L มาอีกนะ L มาเยอะนะ นนนนมาช่วย L เลยนน
ยาวมาตัวยาวมาตัว
อุ้ยเจ็บแล้วพี่
ยามายามา
ยาวพี่
ยาวเจ็บแล้วยาวเจ็บแล้วเหลือสิบสอง
ยาวพี่
อยู่ท้ายยาวเต้นอยู่ท้ายยาวเลย มุม
ถอยก่อนถอยก่อนสามหนึ่ง
รอแป๊บนะเดี๋ยวแกมา
แป๊บแป๊บ หายเฟรม
ท้ายยาวมุมเลย
ใจเย็นใจเย็นนนท์
มา L ทำไงผมตายหาแล้วเนี่ย
เออเว้ยขึ้นมาเลยขึ้นมาเป็น อยู่กล่องกระโดดก็ได้เออเออ
เออกล่องกระโดดก็ได้นะ
เดี๋ยวยาวมาเดี๋ยวก็บอก
โดนตบหรือเปล่า
อ่ะมาแล้ว ปิงจะลดไหมเนี่ย
ยาวมานนท์นะนนท์ยาวยาวนนท์
นนยาวมายาวมาช่วยเพื่อนก่อนเร็ว
นนท์
นน เฟรมยิง
ปิงโหไปบอกว่าอย่าเพิ่งโหลด
เฟรมตายดีกว่าพี่แม็ก
ออกยัง
บอกว่าอย่าเพิ่งโหลดแข่งอยู่ก็ยังปิงอยู่
ตัดเลย
เอเหมือนเดิมครับ เอเหมือนเดิมเอเหมือนเดิม
ยิงมาแบบนี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ็มเต็มนะเอ็ม
ยาวมายาวมา
L มี L มี L มี
โอเคดักยิง
L มีครับ L มี
โอเค ยาวมาเปล่า
ไม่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 
เอ็มเจ็บเปล่า
B ระวังนนท์ B ระวัง
ไม่ไม่
ไม่เจ็บเต็มร้อย
ร้อยเรียบร้อยยี่แปดครับพี่
เออเออเออ
ดักยิงอะไรไม่รู้ละ
B มานนท์ B มา
มาบีมา
ดีมาใช่ไหม
โอ้ปิง ยิงได้ปะ
L มีตัวพี่
L มี L มี
ตัวพี่
โอเคโอเคโอเค
หลังหลัง L
เอ็มถอยเอ็มถอยเอ็มถอย
ตัวนี้อยู่ไหนนะ
L ตายแล้ว
นี่โคมาตู
ชนะเว้ย
ผมบอกอย่าเพิ่งโหลดดูปิงมาสองร้อย
ไม่เป็นไรชนะแล้วกัส
ยาวไหม ยาวไหมเอ็ม
ไปเหรอ
บวกพี่บวก
เฮ้ยพี่พี่เอาเอาเอาวินดีกว่าเอาวิน
ชนะแล้วดิ
เอาบินนี่มาเอาบินนี่มา
เออเอาวินมาถอยมาเอ็มเอ็ม
เหรอ
เออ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 ใช่ลืมอ่ะ
เอาวินพี่
อย่าสะกิดเก็ตให้บวกนะเก็ตบวกแหลก
เอ็มรอนี่ว่ะเอ็ม
อย่าอย่าสะกิดเก็ต
บีครับบีบี
อย่าบีบีแก๊สมาบีแก๊สมาแล้ว
บีเหรอโอเคโอเค
มาแล้ว
เอามาช่วย
โอ้โห
บีมาที่วางเหลือที่วาง
ปิงมายิงตรงๆยังไม่โดนเลยที่วางครับหลังกล่องไหนสุดเลยหลังกล่องไหนสุดเลย
ที่วางที่วางกองหลังอะหลังกองใหญ่
สองเลยสองเลย
กองใหญ่เหลือหนึ่ง
สองเลยนะสองเลยนะ
เฮ้ยไม่ตายว่ะเหลือแปดเอง
เฮ้ย
กำลังจะวางระเบิดเหลือแปด
หน้าประตูมี
กำลังจะวางระเบิดเหลือแปด
ใจเย็นเตรียมเต้นไป
เดี๋ยวมาเต้นอย่าเต้นตรงนั้นดิมองไม่เห็น
เต้นเต้น
น้องเต้นเออ
ตาย
ประตูประตูมี
อุ้ยเต้นตรงนี้ก็มองไม่เห็น
ยิงเลยประตูมามั้ง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน้าประตูอะ
มันอยู่ตรงประตูอ่ะ
ที่ไม่น่ารีบเลย
มึงตายตรงไหนวะเอกเอ็ม
ที่วางอ่ะ
ยิงไปบวกที่วางอะสิมีส
ข้างในอ่ะ
<laughs>
องตัวผมแม้ผมเหลือแปด
โอ้กูยิงมันเหลือแปดเลยเฮีย ไอ้เหลือสิบแปดแล้วใครยิงคนเหลือแปด
โปรแกรมปิ้งมาไม่หยุดเลย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ช่วยยิงไม่ได้เลย
ฮะ
บีแล้ว
เอาแค่
บีแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค เอ็มไปมองไหมเอ็ม
เดี๋ยวไปเก้าหก
ปีแล้วปีแล้ว
ตรงนี้พี่
โปนโปน
ไปไปไป
โปนโปนโปนเมโปน
ปูนแล้วก็ในโมง
วางที่วางที่วาง
โอ้ยในโมง
โอ้
วาง
เออ
ในโมงมีอีกกำ
ไม่เห็นนะ
หน้าประตูน่ะ
ปาระเบิดแล้วใส่แม่งเลย
<coughs> หลังหลังกล้องอ่ะ
ดันไปสิ
ลง
ไปเลยบวกเลยบวกเลย
ลงเลย ลงเลยใจหรือเปล่าใจหรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่เว้ย
กล้องไม่มีไว้หน้าประตูแน่เลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าประตู
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูสองเลย
สองสอง
ดูรูดิโดดดูรูดิ หน้ามันหน้ามองมีตัว
ลอยลูกก่อนลอยลูกก่อนลอยลูกก่อน
โอ้โหนั่งเลยเหรอ
อ่า
ขอขอบคุณนะ
<laughs>
สับขาหลอกมันก่อนสับขาหลอกมัน
ไปนั่งให้เขายิงฟรีเลยตรงรู
มันบุกแต่ฟรีเอ้ยมันบุกแต่บีแล้วไว้ตอนนี้
นอนกันตรงไหนข้างในเหรอ
ไม่ปูนเดี๋ยวไปอยู่ปูนด้วยดีกว่า
ครับปูน
เอ้ยมันไอ้ตรงกลางไม่ต้องดูแล้ว
ไปดูดิการ์ดแล้วก็ให้
เอฟเอฟดู
ให้นนท์
เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองดูตรงกลางให้นะ
โอเคครับ
ผมดูเองแล้วกัน
เออเออเออ
การ์ดปิงดูได้เหรอ
เดี๋ยวดูบี ถ้าไม่มาถ้าปิงไม่มาก็จะโอเคมากเลย ไม่รู้เขาจะโยกเอวหรอกตายเนี้ย
เล่นรูแล้วนะ
กลางมาหนึ่ง
เอาเลย โอ้ไม่ปิง
มันไป A มันไป A L L สอง L สอง
นนท์ยิง
L สอง
ยิงไม่ใช่นนท์ยิง
วิ่งไปแล้วนะวิ่งไปแล้วนะ L อ่ะ วิ่งไปแล้ว พ้นโค้งไปแล้ว
โอ้โหปิง
ยาวมานะยาวมายาวมาสอง
โอเค L มาตัว L สองตัวนนท์
เดี๋ยวช่วยยิงช่วยยิงยาวให้
ท้ายยาวท้ายยาวท้ายยาว
สวยนนท์สวยสวย
โอเค
อีกตัวมันเห็นอยู่กลางว่ะ
อยู่ท้ายยาวท้ายยาว
ไม่ยาวเหรอโอเค
ระเบิดตกยาวนะ
รอนะ
เอารอเหรอโอเค
ใจเย็นดีกว่าเออใจเย็นดีกว่า
ตรงไหนพี่
ตกยาว
อ๋อ
แล้วโค้กเพิ่มพลังก่อนแป๊บไหนต้าเล่นเก่งๆเดี๋ยว
เหี้ยไอสัตว์กูเอามั่งกูไปเอามั่ง
ปิงมา บอกว่าอย่าเพิ่งโหลดขอแข่งก่อน ก็ยังโหลดอยู่นั่น
เออ
พรุ่งนี้เราเจออะไรเหรอ
เฮ้ย รีเบิร์ต
เจอรีเบิร์ด
โอ้ด่านอะไร
พฤหัส
คฤหาสน์ว่าแล้ว
และหาด้วย
อ่ะคฤหาสน์แม่มึงอะ
โอ้โห
<laughs> ได้ยินคฤหาสน์
ทำไมพรุ่งนี้ ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> โดนโดน
ไอ้เหี้ย <laughs> เต็มเต็มอ่ะ มา L ครับมา
โอ้โห
L
เอานอนเก็บเลย
นนท์เอาไม่อยู่นนท์เอาไม่อยู่ครับ
โอ้โห
เหี้ยเอ้ยเหลือยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า L L ยี่ห้า L
ตรงไหนตรงกล่องเหรอ
ตรงไหน
กระโดดไปกลางละ
โอ้ปิง เอ้ยอย่าอย่าอย่าให้ถึงมือการนะการปิงนะ
รอดูดูก่อน
ไอ้ระเบิดตกยาวนะ
ยิงไม่ได้นะ ยิงกันให้ได้นะสองคนน่ะ
อย่าเต้นตรงนั้นระวังหัวแตก
ใครยิงอ่ะ
เปิดไหล
เฮ้ย
ลดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็เพิ่ม
ไอโหลดเหรอพี่กะ
เฮ้ยเกิดเกิดเกิดเราเกิดเรา
ไม่เห็นนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่มองมองในแอลไอ้สัส
ตอนตะเกียบไม่ปิงแต่พอยิงเสร็จปุ๊บปิงขึ้นเลย เก้าเนี่ยร้อยเนี่ย
ไปบีนะ
ไปบีไปนอนเรา อ๋อนนนนอยู่นู่นเหรอโอเค
อ่าผมเอ
แล้วใครจะช่วยบีอ่ะ
เว้ยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไหมไปการ L บ้างก็ได้บรรยากาศบ้าง
เสียงบีว่ะเสียงบีว่ะ
บีมานะ บีนะบีนะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ โอ้กระตุกปิงเยอะมากเลย
มงเยอะมงเยอะมงเยอะ
ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้านะ
ระเบิดตกตกบีระเบิดตกบี
พี่มันออกมาบอกนะ
ตกหน้าโมงเนี่ยเออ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 
เปรมดูดูตรงนี้ไว้
นี่เรามาอยู่ในบีก็ได้ระเบิดตกอยู่แล้วนี่
เปรม โอเคโอเค
เออมานี่เลยมานี่ให้หมดเลย
แล้วก็ดูหน้าประตูด้วย ดูตรงรูก็ได้อ่ะ
เอ้ยไม่มีใครดูหน้าประตูนะเว้ย
มองมองวิ่ง
ป่ากันนะนนท์ในสัตว์อยากตายนะไอ้เหี้ยเอาเนียนนี่มา
เอ็มมึงมีแฟลชป่ะ
กลางระวังนะ
ดีพี่
เออกำไว้ ประตูบอกด้วยนะ
ระวังประตูมานะ
บอกเดี๋ยวโดนเพื่อนนะ
มาเฮียไม่ได้โดนหลอย
โอ้โหร้อยยี่ไม่ลด
ปลาดีกว่าเดี๋ยวพลาดหายกันหมด
เออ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 
กลางกลางครับ
ประตูมาประตูมา
กลางมากลางมา
เจอครับ
มามามาแล้วมาแล้ว
กลางมาตัวเข้าจะเข้าลูก
มาเดี๋ยวดูมองให้เดี๋ยวดูมองให้
สองตัว
การประตูไว้
เจ็บเต้นเจ็บเต้น เจ็บเต้น
โอ้หน้าประตูครับหน้าประตู
เจ็บเต้น
เก้า หน้าประตูสองครับ
เออเออเออ
โอ้โหปิง
หน้าประตูสาม
การระวังบน
ประตูเข้า
ดูครับรูรูกระโดดครับ
ลงมา
รู้รู้กระโดดลงมาแล้ว
โอ้โห
อยู่หน้าประตูนี่
เจ็บเต้นครับเจ็บเต้นเลย
หน้าประตูสองตัว
ปิงมาด้วย
เล่นอยู่
เลยหลุดแล้วจับได้เดี๋ยวตายยิงไม่โดนเลย
อ่า โอ้ก็หน้าประตูอ่ะ
หน้าประตูหน้าประตู โอ้โห ใจมันทำด้วยวะเจ็บสองขวา
โอ้ยร้องร้อง
กล่องอ่ะท้ายกล่อง
ตะกี้ใครร้องอ่ะ
โอ้หน้าเวท
โอ้ยใครร้องอ่ะ
หัวแตก
โอ้ย
โอ้โหปิง
เจ็ดหรือเจ็ด
ปิงเยอะมาก
ถล่มแอลกันปะ
ไอ้สัสไอ้
ไอ้เก็บคะแนนเก็บคะแนนดีกว่าไม่เก็บคะแนน
ไอ้วินหนึ่งก็มีความหมายนะเว้ย
อย่าไปเชื่อเอ็มครับ <laughs>
เหมือนบีแล้วว่ะ ไอ้ไม่ใช่ L L หนึ่ง L หนึ่ง
ไปเอเลยครับเอเลยไปเอเลย
L วิ่งแล้วนะ
L มาครับ
เอระเบิดมาละ
L มีสองตัวนะตรงกล่อง
ไป
ยาวออกยาวยาวยาว
L อ่ะ
ช่วยยิงยาด้วย
เอ้ยเอมาครับเอมาครับ
ยาว ยาวสามท้ายยาวสาม
โอเคโอเค
รอระเบิดแล้วนนท์ เบิร์ดหล่นเหรอ
งงยาวเจ็บนะ
เปิดรถ L เปิดรถ L L ตัวหนึ่งเหลือห้าแปด L นะอยู่ตรงโค้ง L อ่ะ โค้งทางขึ้น L อ่ะการ์ดจะไม่ต้องปาหรอก
อย่าวิ่ง โอ้
L มา
L หนึ่ง L หนึ่ง
โหตกมากเลย ร้อยเจ็ดสองปิงยาวสามครับ
ไม่ตายครับ
มึงยิงไฟมึงเนี่ยเอฟคุย
เฮ้ยโดนเอาอยู่ด้วย
เออ
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู L เหมือนเดิมดีกว่า
แกดูกลางแล้วกัน
โอเค
โอ้โหสายขึ้นไปบอกว่าอย่าเพิ่งโหลดแข่งอยู่ สอง
ตอนนี้สองเลย
โอ้โหเร็วปิง
นอนไปดูวีนอน
ดูบีนอนดูบีครับ
อะไรเนี่ย
บอกว่านอนดูบี อ่ะ แฟดมา
อุ้ยแฟดติด
ใครแฟดน่ะแฟดมันหรือแฟดใคร L มี L มี
มันมั่ง
แฟดผม
เอ็มนะ
L มีนะ โอ้โห
โอเค
ปิงก็
ยาวยาวยาว
ยาวยาว
L มีนะ L มีนะดักกันดีๆ
โอเค
กันไม่ได้ดูแล้ว กลาง ไม่ออกกลางยังไม่ออก
ยาวใกล้มาบอกนะ
กลางออกไปหนึ่งไปเกิดแล้วครับเกิดแล้ว เกิดแล้วเกิดแล้วมาหนึ่งเกิดแล้วมาอีกหนึ่ง
เอ็มไปช่วยแล้วเอ็ม
ยาวออกยาวสองยาวสองนะ
เกิดแล้วอยู่หนึ่งอ่ะ นนท์มาเอเลยนนท์
ยาวสาม
ปาแฟดยาวกว่านะ
ในเกิดในเกิดเราอ่ะระวังด้วย
ยาวสาม
ไปแล้วแล้วลาดไปเกิดแล้วครับไปลาดกล่องกระโดดกล่องกระโดด
วิ่งมาวิ่งวนเวียนอยู่เนี่ย
กองกระโดด กระโดดตัวหนึ่ง
โอ้โหปิงมาแม่ง
ยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวสองยาวอีกตัวหนึ่งตัวนี้อยู่ยาว
เจ็บแล้วนะ
ตัดสดเหรอไปเอง
ดูรอเลยเออ
ลูกแต่ลูกหมดแล้ว
เออจังไรวะเก็ต เท่าไหร่